สวัสดีครับอยู่กับผม Nobody วันนี้เราจะมาสปอยเกรียน Iron Man Iron Man ภาคหนึ่ง เรื่องเปิดฉากมาที่พระเอกของเราโทนี่สตาร์กไอ้หนุ่มหนวดเข้มรูปหล่อเศรษฐีพันล้าน ตอนนี้เนี่ยไอ้โทนี่ยังเป็นพ่อค้าอาวุธยังไม่ได้เป็นไอรอนแมน ระหว่างที่นั่งรถไอ้โทนี่ก็ถูกซุ่มยิง ปิ้ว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 ไอ้โทนี่ก็หนีเอาตัวรอด โอ๊ยโอ๊ยวิ่งกูต้องรอด เดี๋ยวไม่มีไอรอนแมนภาคสองไอ้โทนี่ก็หยิบโทรศัพท์จะโทรบอกผู้กำกับว่าให้หยุดยิง เดี๋ยวกูตาย ระหว่างนั้นไอ้โทนี่ก็โดนจรวดตูม สลบ จากนั้นเนี่ยหนังก็ย้อนเวลา สามสิบหก ชั่วโมงก่อนถูกซุ่มยิง นี่ก็คืองานรับรางวัลไอ้โทนี่ไม่มาครับ แม่งหายไปไหนก็ไม่รู้ จนไอ้ลุงหัวโล้นเนี่ยต้องไปรับรางวัลแทน ไอ้ลุงหัวโล้นเป็นหุ้นส่วนธุรกิจกับไอ้โทนี่ ส่วนไอ้โทนี่เข้าบ่อนเล่นไพ่ว่างจัดไม่มีอะไรทำ ไอ้โทนี่กำลังจะกลับก็มีนักข่าวสาวสวยมาสัมภาษณ์ สัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มาไอ้โทนี่พาไปกินตับที่บ้าน เออ เช้าวันต่อมาไอ้โทนี่ก็มาที่อัฟกานิสถานมาเพื่อขายจรวด ก่อนจะขายมันก็ต้อง present ยิงโชว์กันซะหน่อย ไอ้โทนี่ก็บอกจรวดผมไม่ธรรมดา พร้อมกับผายมือแล้วพูดว่า รู้จักไอ้ตายเปล่าตายปาโมก ตายปาโมก จากนั้นเนี่ยไอ้โทนี่ก็ขึ้นรถแล้วก็ถูกซุ่มยิงเหมือนที่เล่าไปตอนแรก ไอ้โทนี่ฟื้นขึ้นมาแล้วพบว่าตัวเองถูกจับอยู่ที่ไหนสักแห่ง และมีอุปกรณ์บางอย่างอยู่ที่บนหน้าอกไอ้โทนี่ ที่อยู่บนหน้าอกก็คือแม่เหล็กไฟฟ้าที่ช่วยไม่ให้สะเก็ดระเบิดพุ่งเข้าหัวใจไอ้โทนี่ ส่วนพี่โล้นคนนี้เขาชื่อว่ายินเซ่น จากนั้นพวกคนร้ายก็เข้ามาแล้วบอกไอ้โทนี่ว่าข้าอยากให้เอ็งสร้างจรวดให้หน่อย ไอ้โทนี่ก็บอกว่า ไม่สร้างไม่ทำขี้เกียจอยากนอน พวกคนร้ายมันก็ทรมานไอ้โทนี่จนสุดท้ายไอ้โทนี่ก็ยอมสร้างจรวด ปรากฏว่าไอ้โทนี่แม่งเหลี่ยมไม่สร้างจรวดดันไปสร้างชุดเกราะไอรอนแมน ไอ้พวกคนร้ายก็สงสัยทำไมจรวดมันรูปร่างแปลกๆ จากนั้นก็เปิดตัวหัวโจกฝั่งคนร้าย แม่งหน้าโคตรเหมือนหมอปลา หมอปลาก็บอกไอ้โทนี่ว่า พรุ่งนี้จรวดต้องสร้างเสร็จ เพราะถ้าสร้างไม่เสร็จกูจะบอกคนดูว่า Avenger Endgame ตอนจบไอรอนแมนตาย ไอ้โทนี่ก็รีบสร้างชุดเกราะเลยครับ พอสร้างเสร็จต้องชาร์จแบตเข้าชุด แต่ช้าเกินไปไอ้พวกคนร้ายมันรู้ตัว ยินเส้นเลยอาสาจะไปถ่วงเวลาให้ จนสุดท้ายยินเส้นก็ถูกยิงตาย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  จากนั้นก็เปิดตัวไอรอนแมน ไฟไฟปิ้วปิ้วปิ้วส่วนหมอปลาก็ถูกยิงจรวดแสกหน้า แต่มันไม่ตายนะครับ แค่หน้าแหก ไอ้โทนี่ก็บินหนีรอดมาได้ จากนั้นก็ถูกช่วยโดยทหาร โอ้ ลืมบอกไปครับ คนนี้เพื่อนไอ้โทนี่นะครับ ชื่อโรดี้ พอกลับมาไอ้โทนี่ก็บอกว่าจะเลิกค้าอาวุธ จากนั้นไอ้โทนี่ก็มาสร้างชุดเกราะไอรอนแมน โดยมี เอ ไอ อัจฉริยะที่ชื่อว่าจาวิชเป็นลูกมือ พอสร้างเสร็จบอกเลยครับว่าโคตรเท่ เป็นไงครับอย่างจ๊าบ ต่อมาไอ้โทนี่ก็มางานเลี้ยงแล้วก็เจอนางเอก ความจริงสองคนนี้เจอกันตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วแต่ผมลืมเล่า นางเอกเป็นเลขาไอ้โทนี่นะครับ ภาคต่อมาถึงจะเป็นเมีย จากนั้นไอ้โทนี่ก็ใส่ชุดเกราะไอรอนแมนไปเอาคืนไอ้พวกหมอปลา ไอ้พวกหมอปลาก็เละเป็นขี้เลยครับ จากนั้นต่อมาหนังก็ได้เฉลยครับว่าหมอปลากับไอ้ลุงหัวโล้นเนี่ยร่วมมือกัน หมอปลาก็บอกลุงหัวโล้นว่า ไอ้โทนี่มันหนีไปได้ก็เพราะชุดเกราะชุดนี้ จากนั้นลุงหัวโล้นก็มาเอาแม่เหล็กไฟฟ้าแหล่งพลังงานที่อยู่บนหน้าอกไอ้โทนี่ เพื่อที่จะเอาไปใส่ชุดเกราะไอรอนแมนที่มันสร้างขึ้น จากนั้นไอ้โทนี่ก็ใส่ชุดเกราะไอรอนแมนแล้วออกไป fight กับลุงหัวโล้น ไอ้ลุงหัวโล้นแม่งโกงครับ ตัวโคตรใหญ่เหมือนพ่อเล่นกับลูกเลย สุดท้ายไอ้ลุงหัวโล้นก็ตาย ตอนจบไอ้โทนี่ได้บอกกับทุกคนว่าผมคือแบทแมน เฮ้ยไม่ใช่ไอรอนแมนต่างหาก ยังครับยังไม่จบยังมี end credit นิกฟิวรี่ได้มาชวนไอ้โทนี่ตั้งทีมอเวนเจอร์จบภาคหนึ่ง ไอรอนแมนภาคสองเริ่มเรื่องมาหนังก็เปิดตัวตัวร้ายที่จะมา fight กับไอ้โทนี่ภาคนี้เขาชื่อว่าอีวานแวนโก้เป็นไงครับหน้าโคตรโหด ส่วนไอ้โทนี่ก็ยังเป็นเศรษฐีเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมีเรื่องกับรัฐบาล รัฐบาลอยากได้ชุดเกราะไอรอนแมน แล้วก็มีไอ้แว่นสีตาคนนี้ด้วยที่อยากได้ แต่ไอ้โทนี่พระเอกของเราก็ไม่ให้พร้อมกับด่าแสกหน้าแล้วส่งจุ๊บ จากนั้นหนังก็ได้บอกครับว่าไอ้โทนี่ภาคนี้ไม่ค่อยสบายเพราะแม่เหล็กไฟฟ้าที่อยู่บนหน้าอกไอ้โทนี่ส่งผลเสียต่อร่างกายอย่างมาก จากนั้นหนังก็เปิดตัวนาตาชาโรมานอฟหรือในอนาคตเธอก็คือแบล็กวีโด นิกฟิวรี่ส่งเธอมาสืบและดูแลอาการป่วยไอ้โทนี่อยู่ห่างๆ ไอ้โทนี่เห็นครั้งแรกก็มุ่งหวังจะล่อเอาเป็นเมียให้ได้ จากนั้นไอ้โทนี่ก็มางานแข่งรถที่โมนาโก แล้วก็เจอกับอีลอนมัสใช่แล้วครับอีลอนมัสตัวเป็นๆเลย ระหว่างที่แข่งรถอยู่ไอ้ตัวร้ายแวนโก้ก็โผล่มาพร้อมกับแส้สายฟ้า พี่แกใช้แส้สายฟ้าฟาดใส่รถทุกคันที่วิ่งผ่านรวมถึงรถไอ้โทนี่ด้วย ไอ้โทนี่ก็โชว์ช็อตเด็ดใส่ชุดเกราะไอรอนแมนสุดเท่ ให้ดูได้แค่นี้เพราะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ไอ้โทนี่ก็สู้กับไอ้แวนโก้และเป็นฝ่ายชนะไป ไอ้แวนโก้ถูกจับติดคุก แต่ก็ถูกไอ้แว่นสีตาช่วยออกมาได้ ไอ้สองคนนี้ร่วมมือกันเพื่อที่จะกำจัดไอ้โทนี่ ส่วนไอ้โทนี่ก็จัดปาร์ตี้วันเกิดเมาเละจนไอ้โรดี้ต้องใส่ชุดเกราะไอรอนแมนมาห้าม สุดท้ายต่อยกันเละเทะ เช้าวันต่อมาไอ้โทนี่ก็มาพบนิกฟิวรี่ นิกฟิวรี่ก็ด่าชุดใหญ่พร้อมกับบอกวิธีรักษาอาการที่หน้าอกไอ้โทนี่ ไอ้โทนี่ก็กลับมาดูสมบัติที่พ่อทิ้งไว้ให้ แล้วก็เจอกับธาตุพลังงานใหม่ ที่สามารถใส่กับชุดเกราะไอรอนแมนแล้วยังรักษาอาการที่หน้าอก ตอนกลางคืนก็มีงานเปิดตัวหุ่นยนต์รบของไอ้แว่นสีตา ไอ้โทนี่ก็มาด้วยเพราะต้องมาบอกไอ้โรดี้ว่าไอ้แวนโก้กับไอ้แว่นสีตาร่วมมือกัน จู่ๆหุ่นยนต์รบในงานก็ถูกแฮ็กโดยฝีมือไอแวนโก้ ไอโทนี่ก็บินหนีเลยครับ จากนั้นเนี่ยไอโทนี่กับไอโรดี้ต้องมาสู้กับไอแวนโก้ แล้วสุดท้ายไอโทนี่เป็นฝ่ายชนะไป แม่งสู้กันไม่ถึงห้านาทีจบแล้ว end credit ภาคนี้เราจะได้เห็นค้อนทอของเทพเจ้าสายฟ้า จบ ไอรอนแมนภาคสาม เริ่มเรื่องมาหนังจะย้อนกลับไปที่ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ไอโทนี่จะได้เจอกับชายคนนี้เขาชื่อว่าอันดริสคิสทุยอันดริสคิลเลียน ซึ่งก็คือตัวร้ายในภาคนี้ตัดมาที่ปัจจุบัน ไอโทนี่สร้างชุดเกราะไอรอนแมนสุดเฟี้ยว โดยสามารถสวมชุดได้เลย ไม่ต้องรอเหมือนภาคก่อน โคตรเฟี้ยว โอ้ ลืมบอกครับ มีตัวร้ายอีกตัวชื่อว่าแมนดาริน คนนี้แหละครับ จากนั้นไอโทนี่ก็มาคุยกับไอโรดี้ คุยไปคุยมาไอโทนี่เกิดอาการเครียดหายใจไม่ทั่วท้องเลยต้องบินกลับก่อน ต่อมาเมียไอโทนี่ต้องมาคุยกับไอคิลเลียน ไอคิลเลียนก็ชวนให้มาทำธุรกิจดัดแปลง ดี เอ็น เอ มนุษย์ แต่เมียไอโทนี่ก็ปฏิเสธไป พอกลางคืนลูกน้องไอโทนี่ก็มาตามสืบลูกน้องไอคิลเลียน แต่ก็ถูกจับได้จนเกิดเหตุการณ์ระเบิด ลูกน้องไอโทนี่บาดเจ็บหนัก ส่วนลูกน้องไอคิลเลียนไม่ตายครับ แม่งเป็นมนุษย์ไฟ ไอโทนี่พอรู้ว่าลูกน้องตัวเองบาดเจ็บหนักก็ปากแจ๋วด่าคนที่ทำ ถ้าแน่จริงก็มาหาตูที่บ้านสิวะ จากนั้นก็ได้เรื่องเลยครับ ไอ้พวกคนร้ายแม่งมาถล่มบ้านไอ้โทนี่เละ ไอ้โทนี่รอดมาได้แต่ก็อยู่กลางดงหิมะ จากนั้นไอ้โทนี่ก็งัดประตูเข้าบ้านคนอื่น เจ้าของบ้านก็คือเด็กคนนี้แหละครับ เด็กคนนี้ชื่อว่าฮาร์ลี่ จากนั้นไอ้โทนี่กับไอ้หนูฮาร์ลี่ก็เข้าเมืองมาสืบข่าว แล้วก็เจอกับมนุษย์ไฟสองตัว ไอ้โทนี่ก็สู้และหนีรอดมาได้ จากนั้นไอ้โทนี่ก็ไปไมอามี่เพื่อที่จะไปฆ่าไอ้แมนดาริน ไอ้ลุงหนวดคนนี้แหละครับคือแมนดาริน แต่ปรากฏว่าไอ้แมนดารินเป็นแค่ตะลุงหนวดติดหมีกินเบียร์ไปวันๆ ไม่ได้โหดเหมือนในทีวีเลย ไอ้ลุงหนวดถูกไอ้คิลเลียนใช้เป็นฉากบังหน้าแผนการร้ายที่มันทำ ไอ้โทนี่ก็งงแดกเลยครับ นึกว่าจะโหดที่ไหนได้ก็เป็นแค่ตะลุงหนวดติดหมี จากนั้นไอ้โทนี่ก็โดนมนุษย์ไฟจับตัวไป ส่วนไอ้โรดี้ก็ถูกจับและถูกขโมยชุดไอรอนแมนไปด้วย ไอ้โทนี่หนีจากการถูกจับได้โดยเรียกชุดไอรอนแมนจากระยะไกล ไอโรดี้ก็หนีรอดเหมือนกันและทั้งสองจะไปช่วยประธานาธิบดีที่อยู่บนเครื่องบิน แต่พวกมนุษย์ไฟได้จับตัวประธานาธิบดีไปก่อน ไอโทนี่ได้สู้กับมนุษย์ไฟบนเครื่องบินและเป็นฝ่ายชนะไป และยังได้ช่วยชีวิตผู้โดยสารอีก สิบสาม คนให้ปลอดภัย โอ้ ลืมบอกครับ เมียไอโทนี่ก็ถูกจับมาทดลองเป็นมนุษย์ไฟด้วย จากนั้นไอโทนี่กับไอโรดี้ก็จะมาช่วยเมียกับประธานาธิบดี พวกมนุษย์ไฟมีเยอะเกิน ไอโทนี่เลยเรียกรวมพลไอรอนแมนยี่สิบกว่าตัว หรือเปล่าไม่รู้เดาเอา สู้กันโคตรมันไอ้พวกมนุษย์ไฟนี่เละเป็นขี้เลย ไอ้โรดี้ได้ช่วยประธานาธิบดีไว้ได้ ส่วนไอ้โทนี่ก็จะไปช่วยเมียแต่ปรากฏว่าช่วยไม่ทัน ไอ้โทนี่ก็โกรธจัดและก็มาสู้กับไอ้คิลเลียนมนุษย์ไฟ สู้ไปสู้มาไอ้โทนี่ได้ใช้ไอรอนแมนมาร์คสี่สิบสองลูกรักให้ไปใส่ในตัวไอ้คิลเลียน แล้วระเบิดทิ้ง ปรากฏว่าไม่ตายครับ จากนั้นเมียไอ้โทนี่ก็มาช่วย เจ๊แกยังไม่ตายแล้วแม่งอย่างเก่ง เย็ดเข้ตัวบั๊กแน่ๆ ไอ้คิลเลียนก็โดนระเบิดตายอีกรอบ ตูม กลายเป็นโกโก้ครันช์ จากนั้นเมียไอ้โทนี่ก็รักษาหายกลายเป็นคนปกติ ส่วนไอ้โทนี่ก็ผ่าตัดเอาสะเก็ดระเบิดที่อยู่ในอกตั้งแต่ภาคแรกออก จากนั้นหนังก็จบ เฮ้ย เดี๋ยว ลืม end credit หนังก็ได้เฉลยครับว่าไอรอนแมนภาค สาม ที่เรากำลังดูอยู่ ไอ้โทนี่มันกำลังเล่าให้บรูซแบนเนอร์หรือเดอะฮักฟัง ไอ้บรูซแม่งหลับไม่ได้ฟังอะไรเลย ไอ้โทนี่ก็เซ็งเลยอุตส่าห์เล่าให้ฟังแม่งดันหลับใส่ จากนั้นหนังก็จบ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายจุ๊บๆ